สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตยอชาแนลนะคะ พี่น้องซิบิบุควยยังไงกันได้เหมือนนี้จ้าใครเขาไม่หลีวะค่ะคือหลีว่าคือเมื่อกี้หลีเฮ็ดอยู่เนี่ยหลังบ้านเนี่ยว่าสั่นป้าดคือหอมมากไก่เนี่ย
โอ้ เออ วันนี้มาช่วย
บอสจะแล้วนะ
มามา เอา
หอมห้วยห้วยจนหอดพุ่น
ช่วยถึงมาตักเขาจอย บอลถึงมาตักเขาจอยเมียดจอยมาก่อนมาก่อนมาก่อนไปครับไป
น่ากินอ่ะ
มุ้งเมง
จ้า
โอ้จังหวัดนั้นเนาะเออ
เรื่องไหนเรื่องเฮ็ด
ทีมงานเรานะครับ
ทำไมถึงร้องไห้อ่ะ
ขอบคุณบ้านฮัก อ่าน้องฮอตนะครับฮอตซี่นะบ้านฮักฮอตซี่เหรอ
ป้าอะไรเนี่ยเป็นอะไร
มาแล้วร้อนทุกเมนูจ้ะ
บ้านฮักฮอตซี่บอกวันนี้กี่กล่องอ่ะน้อง
อ่านเป็นอะไรอ่ะ
ห้าสิบกล่องครับ
จาก
ขอบคุณบ้านฮักฮอตซี่ห้าสิบกล่องนะครับผม
เอเลย
หมูแข็งเลย
วันนี้รังสรรค์เมนูโดยเชฟเอเล่นะฮะ
เก็บไปเลยหมูจริง
รังสรรค์ความอร่อยโดยเอเล่ Channel ของเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับผม
เจ็บใจเจ็บหัวว่ะ
ทำบุญเลยเหรอ
เอาเบิ่ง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 
โอ้ย
ดูใกล้ดูใกล้ดูใกล้ ตากิน
เอเล่ Channel นะฮะของเรา
บ่ได้มีแต่ทั่วได้มีแต่หมูอันนี้หมู
เออมันใส่หมูหลายอย่าเอาใส่ถั่วเอา
พี่น้อง
เอาอยากใส่เนาะแม่ค่ะอยากใส่
โอ้
อย่ามามีปัญหากับแม่ค่ะเด้
บ่ได้ก็ไล่ดอกแม่ค่ะก็ได้ใส่แต่หมู
บ่บ่เอา บ่เอามันมวน
ไปขายออกมา
เครื่องถึงแบบนี้ไม่ขาว
ไหวเครื่องถึงได้บุญขนาดพัดจำนวนหลายเด้อ
ใส่หลายโพดหมู
พี่น้องครับ
เอาหมูผัดทั่วบ่เป็นทั่วผัดหมู
น้องเอเล่เป็นคนที่ชอบทำอาหารนะครับผมพี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้กินแซ่บนะครับ
ใส่หมูหลายโพด
ผมพี่น้องอร่อยแล้วก็ถูกปากคน
ก็จะได้ราคาหมูนี่ล่ะกับเขาวก็ได้
ทั่วไปนะครับ ก็คือเอเอแบบเครื่องถึงนะพี่น้องเอาไง
กำไรก็เอาเนาะกำไรก็เน้น
วันนี้มีน้องมิ้งกับน้องพงษ์นะครับผมมาช่วยนะวันนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าออเด
ไปไป
กำลังถึงมาซอยเอี่ยปะมาบ้าอาบน้ำไปช่วยน้องเว้น
อร์เยอะมาก แอน
ไปไปเบิ้งเขาจะลาดแล้วนั่น
เออไปไปไปแล้วอาจารย์ครับ
ไปรถไปให้เจ้าชิมเอาเอา
ฮะไอ้น้อง
เอาชิมเจ้าน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งไอเดี๋ยวนี่ไปเดี๋ยวนี่ป่ะ
เนี่ย
อืม
ยำ
แล้วผู้ชาย
อืม
จัดการกันเลยได้ไหม
ของแท้น้อง
เอ๊ะ
ต้องรสนี่เท่านั้น
คือเหตุการณ์ตัดอยากปะ
ต้องรสนี้เท่านั้นอร่อยมาก
เรียกใครเรา
เลิศ
เดี๋ยวมาใส่มาทีเด้อ
ใช่ดิเนี่ย
ไปอีกขั้นเลย
บ่ซอยก็บ่ได้
น้องเพลงพี่มิงไปเมียอยู่
อันนี้ใช่บอก
อืม
แม่ใส่ใส่ไข่
เออแล้วทำงานเป็นครอบครัวเนี่ย
อ่า
มันต้องอย่างนี้ล่ะ
ทีมงานแล้วนะฮะ
วิ
มือครับมือครับ
ไปเปลี่ยนออกไข่ดาวอยู่พุ่นเลยบ่ไม่เอาเลยนะ
เอาบอกก็เด้
ขอขอป้องคุณได้ว่าอ่านพาร์ทแล้วไม่ไหมบุญ
เฮ้ย
เอ้ย
แม่เย้าอันตาในเจ้าเอามือลงมาได้ก็ฮ้อนมือมือ
แมนเอามาตัก
โคตรอยากกินมองบุญ
รอได้ให้น้องขึ้น
ขอพัดไม่ไหมบุญ
เอาเดี๋ยวไปตัก
หอดปะ
เราไปหาตอนแสบให้เจ้ากัน
ของแท้ของแท้พี่น้องยำเฮีย
อันนี้ว่าแม่นเฮ็ดขายเด้อแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกินได้เดียว
อืมพี่น้อง
เอาเฮ็ดกินเจ้าของเอา
อืมร้อนๆอร่อยมากอืมหอมไหม
ใส่หลายโพดหลายโพด
เอาข่อยเฮ็ดตอกกล้องเลยข่อยก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ
มันมันก็บ่มีตอนหน่อยเลยมันสิใส่จังได
อืมจ้อย
นี่ก็ใส่หลายใครจะไม่บอกจะใส่ไข่บาน
แบบแซ่บ
มันพอดีได้เอื้อยเนี่ย
พอดีเลย
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บางลงไปถ่ายรูปเขาข้างล่าง
พี่น้องเบิ่งฟังเนื้อเหรอเบิ่งหมู
จะมึงมีของแล้วจะเจ็ดรูป
สะใจสะใจ
จะไม่บอกใส่อันไข่ดาว
สะใจมากครับ
บางอย่างเนี่ยว่าจะตื่น
เดี๋ยวเด้อ
ฮะ
มีเจ้าของบ้านฮักเลี้ยงมึง
เฮ้ยเจ้าของมาทางมานี่ลูกอย่าเพิ่งไป
ผม ล่างล่างอยู่
มานี่เลย
ผมพ่วงล่างอยู่
ฮอสซี่นะครับฮอสซี่ไปเที่ยวมาบ้างขึ้น
บัว
ก็ไปบ่
เว้นไปนะนี่นี่แหละ
อืม น่ากินมากโอ้สุดยอดมากสุดๆเลยนะครับเฮียนนี่เฮียนไม่ติดอยู่นี่แนวนี่ติดติดติดอยู่ไว้แนวนี้พวกทีมนะติดใบไม่อยู่
ฮะ แต่ถ้าเฮ็ดอาหารนิดหน่อยมันเอาอยู่สำหรับอยู่บ้าน
ครับเห็นเนี่ย เป็นพ่อถอดไข่ถอดกลายเป็นทางนอก
แต่อันนี้ก็พ่อได้อยู่ซื่อบ่มี
อ่า
บ่มี
ดอก
บ่เฮ็ดดอกกับเขาวนะเพราะว่าเมื่อยขนาด
เมียเพจดอกก็พอ <laughs> ใช่ผัว
ไม่ยาวอย่างหน่อยเจ้ากะสีทอดไข่อยู่ดอก
โอ้โอ้ ไม่ยังล่ะ โอ๊ย
ยังบันยัง
ไข่ดาวพี่
ไข่แตกโอ้ยไปสิเอาเนาะ
อ๋อ
ไข่ดาวรุดไข่ดาวรุด
บ่ไปยังบ่ไปยังเออทีมงานเราครับ
ขีบบ่ออกเลย
ไปบ่ไปสิโชคดีเนาะในกองยายาวใส่ให้นี่พี่น้องมาเบิ่งเด้อ
ยอดมาก พี่เสียบกันเด้อหกกล่องนี่
แซ่บ
เบิ่งนี่แหละไม่ได้กินว่าเอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
เบอร์เบิ่งนั่นก็หลายโพดกล่องหนึงกินบ่เบิดพุ่นล่ะ
กินบ่เบิ่งก็กินให้มันเบิดไปแล้วข่อยอยาก
บ่ได้ดอกกำไรนั่นได้ราคาหมู
เอเรียว่าทำไมไม่เอาอะไรไม่เอา ไม่เอาอุ้ยน้องยังนี่ไปแซ่บเลยอาชีพมึง
อย่างเหรอพญโวเจ้า
ไปกินสองกล่องเลยบ่
เอาก็นี่นะโลดมันก็เหมือนดอกหาที่
เจ้า
โอ้ยว่าอยากกินเรื่องควันพี่เกียง
นี่ยังอีก
ถ้ากับน้องมาคืออะไรที่
แซ่บมาก
ยังอีก
นี่
พิเศษให้ไอโอ๊ต
แซ่บมาก เบ้าใน
เด้
ตักแล้วเราบอกขึ้นไปที่เขาก็จะงอนเนี่ย
เร็วเร็ว
ข้าวก็ร้อนทุกกล่องนะจ๊ะไม่มีถุงเลย
ของแถวของแถว
เลิ
เชฟเอเรียของเราครับ
ศเลิศ เลิศที่ดีเลิศที่ดีเลิศที่ตังออกยัง
ครัวเอเล่นะครับผม
มาเราไปใส่เล่น
เพราะว่าเป็นสั่งติดอาจารย์มันใดข่อยก็เฮ็ดเวลาราคารวมมันก็จ่ายเต็มมันได้เป็นรถให้เพิ่นเนี่ย
อ่า อ่า
อาจจะข่อยก็เฮ็ดเต็มเต็มๆเหมือนกัน
เราก็ทำเต็มเหมือนกันเขาก็อยากเต็มเราก็ทำเต็ม เราไม่ทำกักเนาะต้องแบบเอาไล่หลายไม่ทำไม่ทำเอาไงซะ
ร้อยยำลูกค้ามาสั่งเป็นกล่องข่อยก็ให้เท่านี้แหละ
อ่า
เออ
อันนี้จริงเพราะว่าเราก็สั่งอยู่ ไม่เป็นไรครับเอเล่
ใส่หลายอยู่ดิ
กล่องกระจายราคาเต็ม
แต่มุ มุงมิงได้สองกล่องนะมุงมิงอ่ะนะ
โอ้ยอย่าว่า
เหมือนพี่โอ๊ตนั่นแหละ
อย่าว่าจะหมูมันยิ่งหลายเบิ่งเจากของแม่
โอ้ยถ้าขอยางชิมมันเองก็จะเบิดเขากล่องหนึงอ่ะนี่
เออ
ยางออกพัวอยู่
เบิดกองหนึงล่
ครับผม
รอบหน้าเทื่อที่ว่ามาเป็นอันลูกมือดอกเล่าชิมจนว่าอิ่มแล้วพอใจไปเลยจุกท้องเลย
ถือส่วนยังไปหลังถือส่วนยัง
เรื่องคือพ่อเขาก็คือพ่อ
รอบห่างงานพ่อมาเอาคือว่าบ่รักนี่ไหมหนุ่มแม่
พ่อ ไปเก็บเห็ดรอบก้อนน่ะ
อ่าไปเก็บเฮดอันบ้านทางลงเพลงนะบ่ห้าสิบกล่อง
แต่ว่าสิเอาบ่เอาเว้ยแล้วบ่รับกันเลยว่าโอ๊ยรอบหน้า
ไปเก็บเฮดมันบ่ได้รับโทรศัพท์
ไปเก็บ
เก็บเฮด
เรียบร้อย
เอกติดกล้อง
ฮะเลยเลยสิบบ่โอ้เลยสิบ
เอาของมามาเทใส่ไหม
สุดยอดสุดยอด
โอ้ไปแน่เลยแม่นบ่นี่
เอาแม่เขามาไล่เอา
ผู้หญิงแล้วเจอผู้หญิง
โอ้เขาแวงเห็นเขานั่งกินอยู่
อันเรือผู้ชายอยู่ข้างหลัง
บรรยากาศนะครับ
ลุกไปเลย
ฮะ
เอา
โอเคครับผมนะ
มาเลย
คลิปนี้ก็เรามาทัวร์ควยเล่เนาะเจอกันใหม่
มาอุ่นอัวกวยเอเล่บ่
คลิปหน้า วันนัววันนัววันนัวนะครับ
มาโอนอัว
ขอบคุณมากนะครับ บ้านฮักฮ็อตซี่นะสำหรับค่ากล่องนะครับห้าสิบนะครับ ขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ
โอ้ลบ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 
เขาแห้งครับเขาไหม
ฮะ
ตัวเห็นแล้วเขาแบบกันเลย
โอ๊ต
อันนี้จำนวนหลายเลย
เจ้าคือว่าเจ้าสิมาตักข้าวซอยน้อง
อ๋อพอดี
ตากินไหมแม่ยายาว
ปะ
มันตัดซอยไปนั่นตัว
ยายส่วนมาไปให้ไปตักไปเฮ็ดกับข้าวไปตักข้าวซอยน้องไปมาสั่นปะปะปะให้มาสั่น
ตากินซอย
โอ้ย
ไปป้อนแฟนเร็วๆแซ่บบ่กินน้ำอ่อนนี่เอาตับไปแล้วกิน
ใส่เอามาเบิ่งแหน่คือเป็นตาแซ่บแท้
จับยับย่อ
บ่แม่นมาตักซอยดอกมาโอนอัวแล้วก็มาหยากเขาอยู่นี่ล่ะ
อืมพ่อตรงนี้ครับ
ใส่มาชิมดู
เห็ดจำนวนหลายมันก็สิบ่คนทออันจาน
อร่อยมากบอกตรง แต่ไปดีเจ้ามากเลย
แต่เป็นจานก็สิคนลงนิดนึง
โอ้ อย่าว่าบ่ขนท่อเถาะ
บ่น้ำมันคนมันจะบ่น้ำบ่เต็ม
กันหลายหลายซ้ำอันจานเดียวโลดชิม
เออ
อืม อร่อยมาก
พี่ตักเลยไหมจะได้เสียงฟอง
อร่อยมาก
แล้วแล้ว
อร่อยมากค่ะ
มาควงเขาดิแต่มันเนาะ
ปาด แซ่บ
สุดยอดละหน้าตาแบบ
พี่น้องเบิ่งจะแซ่บบ่
ไปพวกเอาอันใหม่บ่เจ้า
ไม่กินอ่ะ ขออันใหม่แล้วกันมันถึงอร่อย
แล้วแล้วก้อนกันหานาทีหนึ่งมันยาวๆไปพัดความกันพัดจวดจวดจวด
เข้ากับห้อน บ่
อืม
โอ้ตายแล้วไปโยนแซ่บ
โอ้ยตายละบานตายคักๆบานแซ่บหลาย
ครับ รุดยืนน้องมองตรงมาสุดๆมาก
แซ่บหลายตายคักๆ
เดี๋ยวไปหาได้เองเนี่ยไม่น้ำไม่น้ำนะมันแสบน้ำแสบ
อิหยังล่ะ
คนนี้ลุยมากนะคุณ
ไม่แกงไม่ลุยยัง
ยักนี่ด้วย
นี่ลุยมาบอกไงล่ะ
มาเบิ่งพี่ไอ้เจ้า
ส่วนเฮาว่าอันป้าป้าให้ไปตักเขาซอยหนองป้าประจัน
มาตักก็มากินเพราะยังอดมาซอยตักกิน
มาตักเขาซอยหนองบางทีเบิ่งมาหอดกะเลียนใส่รถ
แซ่บแซ่บ เอามาเรียนจังครับเดี๋ยวแจ้งนะ
มาแต่เฮือน บ้ากระจอดอยู่หันได้อล่ะ
บ่อิ่มอย่าเศร้า
ปาดพี่น้องเบิ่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 งกระโพดไปพุ่น
กินให้มันอิ่ม เริ่มสื่อสามสันมาผัดให้กินยังวะ
น้ำสั่น
ว่าจะคล้องใส่หมูสิ้นแล้วมันไปเอาหมูสิ้นมามาหอดแล้วเอากูเข้ามาสื่อสามสันมาผัด มันต้องสามสันตัวนี้
มันเสียบป่ะ
แมนมันเป็นปังปุริเย่
ปาดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งกับ
ลงไปเปลี่ยนเปลี่ยน
ยัน ยัน
เปลี่ยน
เนี่ยอย่ามาหวานอย่ามาใจใหญ่หวานอย่ามาใจใหญ่
เราต้องเปลี่ยนมันจะพากันหลาดกินเลย
เออเข้าใจคือบอลลาดกินรส
เหลืออยู่แล้ว เอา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 จานมาลาดหมดสองคน
พี่น้องเบิ่งอ่า
ตากรถพอคำนวณมาสิบแล้วก็ตากให้มันเบิดบ่มีหยังดอก
เชฟเชฟบ่ได้หยัง
เย้
อ่ะ
ดอกเชฟ
เย้
ไป
แทงนะ
ปาดเบิ่งพี่น้องแซ่บแท้พี่น้อง
โอ้เอานั่นไปไว้
น่ากินอ่ะ
เรียนได้ เดี๋ยวให้เราถ่ายรูปกัน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
พี่วันมาปากมาติ่งเลยไหม
ย
มาบ่เบาหอนน้ำเฮา
กูกูมาตักเขาวซอยน้องแม่หมูก็เฮ็ดอยู่พี่แต่ของก็ไปกินอยู่พ้น
ตั้งอีกตั้งอีกไอ้โอ๊ตเล่าเป็นซิดเล่าเป็นซิดขึ้นอยู่ครับข่อยอันนี้ให้เขากินโลดไม่เย้าไอ้โอ๊ตเราจะได้ซิดสามกล้องแบบข่อย
นายเด้อเนาะ นายเด้อ
เพราะข่อยเห็นเรากินได้ดีเขาก็ดีใจนะ
โอ้ผู้เฮ็ดก็สิภูมิใจคักอยู่ดอกคันบ่โยดกินนี่
เมียนข่อยภูมิใจหลายไว้โอ๊ตกิน
อร่อยมากบอกตรงเลย
ถูกต้องเก็บให้
อืม
สุดยอดมากบอกตรง
พี่น้องเบิ่งอ๋อ
คนใส่ คนใส่คนใส่พริกหลายไม่ถูกแม่เดี๋ยว
น้ำโดนปกติแล้วมันผู้ใดมากันแบบลาดไส้ดาวนะ
เนี่ย
ใส่
อร่อยมาก
น่ากินอ่ะทุกคนเออเออมากค่ะ
อืมอ่านี่นะเดี๋ยว
เนี่ยเออพี่แก.